พระครูอัมพวนานุรักษ์ เจ้าคณะตำบลสำราญราษฎร์ เจ้าวาดวัดสันต้นม่วงเหนือประธานสงฆ์ เรียนพลตำรวจตรีมงคล สัมภผล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปางประธานในพิธี ร่างที่ปรากฏณเบื้องหน้าของท่านทั้งหลายนั้น เป็นร่างของพันตำรวจโทอาทิตย์ใจมาผู้วายชน อายุ 58 ปี เมื่อความทราบถึงฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมส่งพระราชทานหีบ ลายก้านแย่งประกอบศพนับเป็นเกียรติคุณอย่างยิ่งที่ทางครอบครัวจะสำนึกไว้ในใจตลอดไป และก่อนที่จะได้เรียนเชิญประธานในพิธีทอดผ้ามหาบังสุกุลและประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพตามลำดับนั้น ลำดับต่อไปจะเป็นการอ่านหมายรับสั่ง อ่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ